สามสี สามสีมาให้แม่อุ้ม สามสีให้แม่อุ้ม แม่รักสามสีแม่รักสามสี จ้าเอ๋ก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆก่อน อ้าวกลัวอะไรอ่ะลูกโอ้ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแม่อุ้ม โอ้แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มเขาไม่ชอบเขาชอบท่าแบบอย่างนี้อบอุ่น อ๋อชอบท่านี้เหรอลูก ท่านี้อบอุ่น เดี๋ยวนี้เด็กๆให้แม่เข้าหาแม่กันแล้วนะ อยากให้แม่อุ้มลูก อยากได้ความรักความอบอุ่นนะลูกนะ อยากได้ความรักความอบอุ่นเหรอลูก แม่รักสามสี แม่รักหนู แม่รักสามสีลูกแม่รักหนู แม่รักหนูลูก สามสีเก่งเหรอลูกเหรอสามสีเก่ง แม่รักสามสีนะ อุ้มชมชม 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 ขี้อ้อนเราอ่ะขี้อ้อนกินเก่งมากเลยส้มๆอ่ะแต่ส้มผอมมากเลยนะคะเนี่ย น้องผอมมากจับไม่โดนกระดูกหมดเลยผอมผอมมาก ตัวเล็กตัวเหมือนใหญ่แต่ว่ามันอาจจะใหญ่เพราะขนแต่พอจับตัวตัวเหลือนิดเดียว แต่น้องช่วงนี้น้องกินเก่งนะคะแต่น้องขี้อ้อนนะน้องไม่มีอะไรน้องไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเนาะ น้องขี้อ้อนส้มๆอย่าขี้อ้อนมากชอบคุยชอบเล่นแต่ <coughs> ถ้าเข้าในบ้านน่ะเงียบ วันนี้แม่ก็นอนในบ้านทั้งวันเนาะ แม่นอนในบ้านทั้งวันเลยวันเนี้ย ใช่ไหมลูกนอนในบ้านทั้งวันเลย ถ้านอนในบ้านเขาจะนอนเงียบเลยเด็กๆจ๋า จ๋าลูกจ๋า จ๋าแม่รักชมชม แม่รักเด็กน้อยแม่เอาไปทำหมันแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่ แม่เห็นตั้งแต่เกิดแล้วก็พอเขาโตมาหน่อยนึงได้อายุพอทำหมัน5 เดือน 4-5 เดือนแม่ก็เอาไปทำหมันนะ เลยแม่ยังไม่ผ่านมือชายเลยใช่ไหมลูก <laughs> ใช่นะลูกนะคุยเก่งเหมือนปังปอน จ๋าคุยเก่งเหมือนปังปอนใช่ไหมคะลูก จ้า เด็กน้อยของแม่นี่ลูกน่าสงสาร คนดีของแม่เนี่ยคนเก่งของแม่ลูก นอนในกรงกลางคืนนอนในกรงกลางวันไปนอนในบ้าน กลางวันไม่เอาเข้าบ้านนะ กลางคืนนอนในกรงยุงจะได้ไม่กัดนะลูกนะ คนเก่งของแม่นะคะลูก แม่รักชมๆนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาเทาๆมาก่อน คุยเก่งแต่ไม่มีอะไรนะคะเขาแค่เป็นเด็กเทาๆมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะช่วยๆก่อนสวัสดีค่ะ หนูชื่อเทาๆเป็นแม่ของทาโร่นะคะ หนูเป็นแม่ของทาโร่ เทาๆคนเก่งของแม่ เทาๆจะขี้กลัวหน่อยนึงจ๋าลูก จ๋าแม่รักเทาๆ แม่รักเทาๆลูกเทาๆคนเก่งของแม่ลูก แม่รักเทาๆเห็นไหม สวัสดีค่ะ เทาๆก็มี FC นะลูกนะ มี FC รักเทาๆนะคะลูก คนเก่งของแม่ กลางวันนอนกันสบายในบ้านเลยนะ ตอนเย็นนี้แม่ก็กลางคืนแม่ก็ ออกมานี้แม่ก็เปิดพัดลม ใส่แบบไกลๆให้แบบว่า เป่าอากาศเนาะ เดี๋ยวถ้าห้องเสร็จน้องก็จะสบายกันแหละวิ่งเล่น ได้สบายเลย นะ แล้วแม่ทำ ห้องนี่ก็ไม่ให้เหม็นเพื่อนบ้านนะคะมันไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะแม่ทำความสะอาดอย่างดี แม่จะตักฉี่ตักอึตลอดทุกคือแบบเช้าตักกลางวันตัก เย็นตัก เพราะแม่จะไม่ปล่อยให้เลอะเทอะเนาะ จะไม่ปล่อยให้แบบว่ามีกลิ่นให้ถึงชาวบ้านเขาให้ถึงเพื่อนบ้าน ไม่มีปัญหานะอะไรนะคะ น้องจะได้อยู่สบายแล้วแหละไม่ต้องตากแดดตากฝนนะลูกนะเมื่อคืนกลัวฝนกันมากเลย เนี่ยเหมือนปังปอนหมดเลยกลัวฝนแม่ออกมาดูนะร้องกันใหญ่เลยไม่ต้องอุ้มเข้าไปไว้ในบ้าน ถึงเงียบไปนอนจนถึงเช้าเนี่ยถึงเย็นเนี่ยไม่ถึงเอาออกมาทีเดียวนะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะลูก เทาๆเนี่ยลูก จ้าเทาๆเก่งลูกเทาๆเก่ง แม่รักแม่รัก แม่รักหมดเลยนะลูกนะ แม่รักที่สุดเลยรักเท่าๆกันนะลูก เทาๆนี่พอคลอดทาโร่ ได้เดือนครึ่งแม่ก็เอาไปทำหมันนะคะเดือนสองเดือนแม่ก็เอาไปทำหมันประมาณนี้แหละ ไม่มีท้องอีกรอบแล้ว ก็ท้องทาโร่แล้วก็จบไปแต่ก่อนหน้านั้นก็ท้องหลายท้องแหละ สวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกหนูนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่เมตตาพวกหนูค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังแม่เชื่อฟัง FC นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ น้องกองก็อ้วนอ้วนขึ้น แต่ว่าส้มๆยังผอมอยู่ ส้มๆยังผอม หนูสวยไหมคะ เออหนูสวย เห็นไหมหนูสวยลูก เทาๆสวย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม <laughs> คนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายครับ มาแล้วครับผม <laughs> ปังปอนมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ FC ก่อน สวัสดีครับผมไหนสวัสดีครับรอก่อน สวัสดีครับ คนเต่งของแม่ลูก คนเต่งของแม่ลูก เนี่ย <laughs> ตัวนี้เล็กสุด คนนี้เล็กสุดนะครับ คนนี้เล็กสุดครับผม วันนี้จะมามืดๆหน่อยนะ ไฟไม่พอ <laughs> มันเลยมืดๆดูมืดๆไป คนนี้เล็กสุดครับผม เล็กสุดแล้วหล่อสุดไหมลูก คนนี้ผอมที่สุดในกลุ่มนะครับ คนนี้ผอมที่สุดในกลุ่มครับผม เก่งไหมลูก สวัสดีครับก่อน ไม่คุยอ่ะลูก ไม่คุยอ่ะลูก คุยโชว์หน่อยสิลูก คุยโชว์หน่อยครับ ไหนคุยโชว์หน่อยครับลูก คุยโชว์หน่อยครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ใครอยู่ในตรงเนี้ย เห็นตัวเองไหมโอ้ เห็นตัวเองในโทรศัพท์ป่ะลูก แม่รักลูก แม่รัก แม่รักปังปอนอ่ะโอ้ แม่รักหนูไงลูก ครับครับผม ครับ แม่รักไงลูก แม่รักหนู อ่ะป่ะป่ะป่ะ โอ้ พอแค่นี้อ่ะลูก คุยแค่นี้เหรอครับลูก คุยแค่นี้เหรอครับ ครับลูกครับเขาจะไปเดิน